เล่าให้กันฟัง พื้นที่ของการแบ่งปันและเล่าเรื่องราวการดูแลจิตใจ โดยศูนย์สุขภาวะทางจิต คณะจิตวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับพอดแคสต์ของศูนย์สุขภาวะทางจิต คณะจิตวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่หลายๆคนเริ่มกลับมาทำงานแล้วค่ะ หลายๆออฟฟิศก็เริ่มเปิดแล้วเนาะ รถติดเหมือนกันเนาะ เออ มันมีความแบบว่าวุ่นวายหนาแน่นเหมือนกันกับผู้คนจากภาพที่ ที่เราคิดไว้ว่า เอ๊ะ ถ้ากลับมารอบนี้มันคือ มันคือ new normal life มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตในรูปแบบใหม่ แต่พอเอาเข้าจริงก็พบว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้รู้สึกหนักกว่าเดิม อย่างเช่นคนก็ ก็เริ่มเลือกใช้รถส่วนตัวมากขึ้นเงี้ยค่ะ ส่วนใครที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องใช้รถสาธารณะ ซึ่งเวลาในการทำงานก็ยังคงเป็น เป็นเวลาเหมือนเดิม เป็นช่วงเวลาเดิม ฉะนั้นทุกคนก็ต่างที่จะต้องการไปทำงานให้ทันหรือว่าตรงเวลา มันก็อดไม่ได้เนาะที่จะมีทั้งความกังวลแล้วก็ความเครียดในการทำงานด้วยเหมือนกัน สัปดาห์นี้ค่ะ ก็เลยจะชวนทุกคนเข้ามาพูดคุยกันถึงการกลับเข้ามาทำงานโดยใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ เหมือนเหมือนภาษาอังกฤษก็คือแบบ getting back to work with the new normal life นะคะ แต่ภาพในจินตนาการหรือภาพในความคิดของเราตอนแรกเนี่ยมันดูเหมือนว่า เออ ไปทำงานในรูปแบบใหม่มันคงจะ มันคงจะต้องระวังตัวมากขึ้น มันคงต้องมี สเปซ กันมากขึ้น มีพื้นที่มากขึ้น หรือบางทีมันก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างจากกันมากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ แต่เอาความเป็นจริงแล้วตอนนี้เท่าที่ เท่าที่เห็นภาพเนาะ มันก็จะมีภาพของความหนาแน่น การกระจุกตัวของการทำงาน ของการเดินทางอยู่เหมือนกัน รวมไปถึงบรรยากาศของที่ทำงานหลายๆที่ก็คงจะต้องปรับตัวกันในรูปแบบใหม่เช่นเดียวกัน วันนี้ภาพที่จะคุยกันก็คือว่า เอ๊ะ เราจะจัดการบรรยากาศของที่ทำงานยังไง ทั้งในฐานะคนทำงานเอง ทั้งในฐานะเจ้านายหัวหน้างานเองเหมือนกัน จะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ในรูปแบบชีวิตใหม่ตรงนี้ได้ยังไง ลองมาฟังกันดูนะคะว่าเราจะทำยังไงกันได้บ้างค่ะ สำหรับอันแรกที่ชวนทุกคนเข้ามาดูก่อนเลยก็คือความเข้าใจค่ะ ความเข้าใจต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็ เอ่อ บรรยากาศของการทำงาน แล้วก็บรรยากาศของการใช้ชีวิต ในมุมของคนทำงานเองค่ะ ความเข้าใจอันนี้ก็คือเข้าใจตัวเราเองว่าจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่แล้วแหละ มันก็คงจะไม่สามารถที่จะใช้รูปแบบหรือว่าวิถีชีวิตเดิมๆได้เหมือนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็อาจจะมีบางอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยน เช่น การรักษาความสะอาดของตัวเราเองนะคะ ก็เพื่อสุขอนามัยของตัวเรา แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนอื่นด้วยเช่นกัน กันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เอ่อ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ที่มีการแพร่ระบาดในช่วงแรกๆ สิ่งที่คนกังวลอาจจะเป็นการกังวลว่าตัวเองจะติดหรือเปล่า พอสักพักหนึ่งอะค่ะ ความกังวลมันถูกเปลี่ยนไป หลังจากการคุยกับหลายๆคน เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้กลัวว่าเราจะติดอย่างเดียวนะ ก็คือถ้าเราติดเราก็คงรักษาได้ แต่หลายๆคนก็จะมีความวิตกกังวลว่าแล้วถ้าฉันติดล่ะ แล้วฉันเป็นพาหะล่ะ เป็นคนที่แพร่เชื้อโดยที่ไม่รู้ตัวล่ะ แล้วถ้าทำให้คนอื่นติดล่ะ จะเป็นยังไง มันมีความกังวลอะแบบนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นพอเรากลับมาสู่วิถีชีวิตที่เราจะต้องทำงานด้วยใช้ชีวิตให้เหมือนคล้ายๆปกติด้วย แต่เป็นปกติในรูปแบบใหม่ การดูแลตัวเองตรงเนี้ยก็ยังคงต้องกลับมา เพราะว่าลึกๆเราก็ยังมีความกังวลนี้อยู่เสมอๆเลย มันยังไม่หายไปนะคะ ฉะนั้นถ้ามันยังไม่หายไปความกังวลใจของเราบางทีมันก็ยังอยู่ เราก็ยังคงยังไม่สามารถที่จะวางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดูแลสุขอนามัยของเราก็เลยเริ่มขึ้นตรงนี้ ในการดูแลก็จะเป็นไปด้วยเรื่องของการที่พกสเปรย์แอลกอฮอล์ เอ่อ พวกทำความสะอาดต่างๆนะคะ ล้างมือเป็นประจำ หรือแม้กระทั่งมีที่ เอ่อ เช็ดเป็นแอลกอฮอล์แพดเอาไว้เช็ดของที่เราใช้นะคะ หรือบางทีก็จะมีการเว้นระยะห่าง การใช้ถ้วยชามของตัวเอง บางคนอาจจะกลับเข้ามาโดยการทำอาหารมาทานเอง นี่ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้ชีวิตแบบใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเองเราก็ต้องปรับตัว และในการปรับตัวก็คง ก็คงต้องใช้ความเข้าใจของตัวเราเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ รูปแบบชีวิตของเราแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง เราสะดวก เราพร้อม เราทำได้มากแค่ไหน บางบ้านสะดวกที่จะทำอาหาร ก็เลือกที่จะทำอาหารทานเอง แล้วก็เลือกที่จะนำอาหารเป็นมื้อกลางวันมาด้วย บางบ้านอาจจะไม่สะดวกในเรื่องนี้ ก็ดูแลความสะอาดความปลอดภัยเท่าที่เราทำได้ การที่เราเข้าใจหรือว่าประเมินสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยลดความกังวลที่มากเกินไป จะช่วยทำให้เราเห็นว่าเออเรารับมือกับสถานการณ์ตอนนี้ได้ยังไง อันนี้ก็จะเป็นเบสิกแรกที่ชวนทุกคนลองหันกลับมาเข้าใจตัวเราเนาะคะ นอกจากการใช้ชีวิตตรงนี้แล้ว เอ่อ การเข้าใจตัวเองในอีกแขนงหนึ่งก็คือการทำงานที่เราจะต้องกลับเข้ามา คิดว่าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกลับเข้ามาประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เริ่มกลับเข้ามาทำงานเนาะคะ เอ่อ ในบางกิจการ บางธุรกิจ หรือว่าบาง ประเภทของการทำงานอาจจะยังกลับเข้ามาทำงานไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ยังไม่เอื้ออำนวย แต่ก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เริ่มกลับเข้ามาทำงานได้ อย่างเช่นพนักงานออฟฟิศทั่วไปก็เห็นแล้วว่าเริ่มกลับเข้ามาทำงานกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นพอเวลากลับเข้ามาทำงานนอกจากการใช้ชีวิตแล้วก็ยังมีการปรับตัวในที่ทำงานด้วย จากเดิมที่เราเหมือนเบรกนะคะ ทำงานเป็น work from home เอ่อ ประมาณ สอง เดือนเนาะ ที่ทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ค่อนข้างปรับตัวกัน กัน บางคนก็ปรับตัวกันหนัก บางคนก็รู้สึกว่าสบายชอบ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่พอกลับเข้ามาสู่สถานที่ทำงานแบบเดิมก่อนที่เราจะ จะเบรกไปเนาะคะ มันคือการปรับตัวอีกครั้งนึงแหละ หลายคนที่ใช้คำว่าติดใจจากการที่อยู่ที่บ้าน ก็จะต้องปรับตัวอีกครั้งหนึ่งกับการกลับมาทำงานที่ ที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งบางคนที่รู้สึกอึดอัดไม่ชอบทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ พอจะกลับมาที่ทำงานก็ต้องปรับตัวอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็รู้สึกตื่นตัวในการทำงานมากขึ้นนะคะ เอ่อ ปรับแรกๆก็อาจจะเป็นเชิงกายภาพก็คือเรื่องของการนอน การจัดสรรเวลาทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการปรับรูปแบบให้ ให้คล่องตัวมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวตามความเข้าใจของตัวเรานะคะ เมื่อเราเข้าใจว่าสถานการณ์ของเราเป็นยังไงแล้ว เราก็จะสามารถปรับตัวได้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น ในฐานะคนทำงานนะคะ นี้ถ้าในฐานะของหัวหน้างาน เอ่อ ที่จะต้องสร้างความเข้าใจทั้ง ทั้งในลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างลูกน้องกับหัวหน้า แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ดีขององค์กรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ให้สามารถดำเนินงานหรือว่าดำเนินกิจการต่อไปได้ ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของหัวหน้างานหลายๆคนเหมือนกันนะคะ ว่า เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงนะที่จะ ที่จะเหมือนสร้างรูปแบบการทำงานรูปแบบใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จริงๆก็เริ่มเหมือนกันกับการคนทำงานทั่วไปเลยค่ะ มันก็คือความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ คือเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบ้างนะที่ตอนนี้มันเกิดการปรับตัว แล้วก็พยายามใช้คำว่าลดอคติหรือว่าลดความคิดของเราลงก่อน เพราะบางทีเราอาจจะมีความเชื่อว่า โห พนักงานต้องไม่อยากกลับมาทำงานแน่เลย พนักงานต้องขี้เกียจแน่เลย เราพยายามลดสิ่งเหล่านี้ออกจากความคิดของเราก่อน เพราะบางทีไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างนั้น อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นเมื่อกี้ว่า โอ้ ก็จะมีหลายคนเหมือนกันเนาะ ที่ ที่ก็อยากกลับมาทำงาน ที่ก็อยากมาได้บรรยากาศของการทำงานแบบนั้นเหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเปิดที่จะรับ แล้วก็เปิดที่จะฟังเสียงเหล่านี้ของพนักงานเหมือนกัน ในขณะเดียวกันในช่วงของการทำงานที่เป็น work from home อะค่ะ หลายๆ หลายๆคนก็จะมี เขาเรียกว่าบรรยากาศหรือว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยค่ะที่บ้านเนี่ยแตกต่างกันไปทำให้การทำงาน work from home บางทีอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพหรือว่าไม่ได้รวดเร็วทันใจอย่างเหมือนตอนที่ทำงานที่ทำงานก็ได้เราในฐานะหัวหน้างานอาจจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนอย่างถ้าที่บ้านเนาะทุกคนก็อาจจะมี ไม่ใช่ทุกคนบางคนนะคะก็อาจจะมีครอบครัวอยู่มีคุณพ่อคุณแม่มีเด็กๆอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเวลาที่อยู่ที่บ้านเขาก็คงไม่สามารถที่จะ ทุ่มเทให้กับงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเต็มที่เท่ากับเท่ากับอยู่ที่ทำงานนั้นเราก็เข้าใจสถานการณ์ณตอนนั้นเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนมาเป็นการกลับมาที่ทำงานเราก็ค่อยๆเข้าใจว่าเขาเองก็ค่อยๆปรับตัวงั้นก็ให้พื้นที่กับกับ พนักงานกับลูกน้องกับคนในองค์กรของเราค่อยๆปรับตัวกับสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะการสร้างความเข้าใจเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีหัวหน้างานสามารถรับฟังสื่อสารสิ่งเหล่านี้กับคนในองค์กรได้ชวนให้ลองทำดูนะคะเพราะว่าการที่เราจะเข้าใจสถานการณ์ เราเราสามารถที่จะเริ่มต้นจากการถามหรือการฟัง ก่อนที่จะลงมือทำหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจะช่วยให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นด้วยค่ะ ถัดจากการเข้าใจความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในฐานะคนทำงานเองพนักงานออฟฟิศเองหรือว่าในฐานะหัวหน้างานเองแล้วนะคะสิ่งอันที่สองที่ ชวนให้ดูนั้นก็คือการจัดสรร พื้นที่ของการทำงานหรือจัดสรรบรรยากาศของการทำงานแน่นอนค่ะในหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทก็คงสามารถจัดสรรพื้นที่ได้บ้างพอสมควร อาจจะมีการเว้นระยะห่างบ้างพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พบว่าหลายๆองค์กรก็อาจจะไม่ได้สามารถทำแบบนั้นได้ก็คงจะไม่สามารถเว้นระยะห่างแบบนี้ได้ในเมื่อโต๊ะชนโต๊ะแล้วก็อาจจะแค่มี partition กั้นขึ้นมาแค่นั้นมันก็คือความเข้าใจว่าเราจะสามารถจัดสรรพื้นที่ยังไงได้บ้างในขณะเดียวกันก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนรวมเนาะเป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันโซนที่เป็นเอ่อเป็นโซนเครื่องดื่ม เป็นโซน โรงอาหารเป็นพื้นที่ของการที่ใช้ร่วมกันอาจจะเป็นโซนที่เคยนั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ลิฟต์ที่ใช้ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการจัดสรรพื้นที่ที่เว้นระยะห่างก็ยังมี physical distancing อยู่นะคะก็คือเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลกันอยู่ในขณะเดียวกันนะคะการจัดสรรพื้นที่เหล่านี้หรือว่าการพยายามทำให้พื้นที่เหล่านี้มีความปลอดภัยมากที่สุดอะค่ะมันจะต้องผ่านด้วยวิธีการของการสื่อสาร อยากชวนให้ให้ องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆนะคะวางแผนแนวทางในการสื่อสารเหล่านี้เพราะว่าจริงๆที่ที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่า ทุกคนรู้ว่าจะต้องทำอะไร ทุกคนรู้ว่าสำคัญยังไง และทุกคนรู้ว่าการทำสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์อย่างไร แต่เมื่อไหร่ที่องค์กรออกมาในรูปแบบของคำสั่ง กฎกติกา มันคล้ายๆเป็นการบังคับ งั้นพอเวลาเป็นการบังคับปุ๊บ ความร่วมมือหรือความรู้สึกของคนที่จะต้องทำ ก็เลยรู้สึกถึงการถูกบังคับ ถ้าเปลี่ยนได้อาจจะชวนว่าใช้วิธีการสื่อสารในรูปแบบใหม่ ก็คือการอธิบายสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นภายในองค์กร ใช่ มันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็แน่นอนมันยังไม่จบ มันยังมีต่อ ถึงแม้ว่ายอดของผู้ที่ติดเชื้ออาจจะมีน้อยลงแล้ว แล้วก็สถานการณ์ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการทำสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อการรักษาความปลอดภัยของพวกเราเอง รวมถึงถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ feedback จากพวกเราเหมือนกันเนาะว่าอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้มีหรืออยากจะให้เกิดเพื่อที่จะทำให้พวกเรารู้สึกสบายใจ เห็นไหมคะ ถ้าองค์กรสื่อสารอย่างนี้เนาะ ความรู้สึกเหมือนมีส่วนร่วม ความรู้สึกเหมือนได้รับการดูแลก็จะเกิดขึ้น ความร่วมมือหรือว่าความเอาใจใส่การปฏิบัติตามก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน การสื่อสารแบบนี้ไม่ได้ดีเฉพาะองค์กรนะคะ แต่ว่าดีสำหรับคนที่ทำงานด้วย เพราะเขาก็จะรู้สึกว่าองค์กรดูแลเขา เขาก็จะรู้สึกถึงความปลอดภัยในการมาทำงาน แล้วก็รู้สึกไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลมากกับการที่โอเคนะฉันมาทำงานแล้วฉันต้องกลับไปบ้านไปเจอคนที่บ้านก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ พอเวลาที่เรารู้สึกสามารถจัดการสถานการณ์ได้ปรับตัวเข้ากับที่ทำงานได้นะคะ บรรยากาศของการทำงานมันก็เริ่มครึกครื้นขึ้นเนาะ มันสดใสมากขึ้น ทีนี้จะทำยังไงให้ ให้ ให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ให้รู้สึกเหมือนกับว่ากลับมาทำงานได้แบบเต็มตัว เอ่อ จริงๆสิ่งที่ทำได้เลยก็คือการแชร์ การแบ่งปัน feedback ซึ่งกันและกัน ทั้งคนทำงานด้วยกันเอง ทั้งกับหัวหน้างานเองเหมือนกันค่ะ สอบถามซิว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ที่ ที่เราจำเป็นจะต้องทำ หรือที่เรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้ ในฐานะหัวหน้างานอาจจะสอบถามก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะ มีทักษะ skill ความสามารถอะไรบ้างนะ ที่ตอนนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานในตอนนี้ หรือว่ามีไอเดียอะไรที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยากทำกันบ้าง เป็นการชวนเพื่อให้ได้แบ่งปันไอเดียในการทำงานมากขึ้น แล้วก็สามารถวางแผนจัดการการทำงานได้ชัดเจนมากขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะมี เอ่อ ความยุ่งยากในการสื่อสาร หรือว่ามีความยุ่งยากในการทำงาน ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้เรากลับเข้ามาแล้ว เรามาร่วมกันวางแผนใหม่ไหมว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำ การที่เราสื่อสารด้วยความเข้าใจ แล้วก็การต้อนเหมือนต้อนรับ feedback เหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยให้พนักงานในองค์กรเข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้น แล้วแต่ละคนก็สามารถเห็นศักยภาพหรือความสามารถของตัวเอง ในการจัดการปัญหาหรือการทำงานตรงนี้มากขึ้น เอ่อ ฐานะหัวหน้างานก็คงจะได้ดึงศักยภาพเหล่านี้มาเพื่อพัฒนาองค์กรได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ ซึ่งนอกจากตัว feedback หรือว่าการแชร์ไอเดียในองค์กรแล้วสิ่งหนึ่งที่อาจจะชวนทุกๆคน เอ่อ ลองทำกันดูอาจจะเป็นสิ่งที่เหมือนว่าเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่าจริงๆกันว่ามันก็เป็นมุมที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือการถามความรู้สึก ของเพื่อนร่วมงาน ถามความรู้สึกของคนที่นั่งข้างๆเรา ถามความรู้สึกของคนที่เรากำลังไปคุยงานด้วยอะค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม มีอะไรที่ มีอะไรที่เข้ามากวนใจ หรือมีอะไรที่เข้ามากังวลในช่วงนี้ไหม มีความไม่สบายใจอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า รู้ไหมคะว่าทำไมการถามสิ่งเหล่านี้ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะนั่นมันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันในองค์กรค่ะ มันคือการสร้าง relationship ที่ทำให้เขารู้สึกถึงความเอาอกเอาใจ ความ ไม่ใช่สิ มันคือความเอาใจใส่เลยเนาะ เข้าอกเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ของ ของคนในองค์กรหรือของคนที่ทำงานร่วมด้วยกัน บางทีการที่เราถามความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ มันทำให้คนที่ ที่ ที่รับฟังคำถามแล้วมีโอกาสได้พูด ก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็รู้สึกสบายใจที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้มากขึ้น บรรยากาศในองค์กรก็จะขยับมากขึ้น ทุกคนก็จะลดความกังวลใจ ลดความเครียดของตัวเอง แล้วก็สามารถมีสมาธิกับการทำงานได้มากขึ้นด้วยค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะสามารถเจอกันได้ในช่วงนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆองค์กรอาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็หลายๆองค์กรอาจจะต้องมีการปรับตัวหรือปรับขนาด ปรับตำแหน่งงานใหม่เกิดขึ้น ฉะนั้นมันก็คงจะมีเรื่องของ การที่จะต้อง ลด ภาระงานขององค์กรลงอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ลดจำนวนพนักงานลง มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือน อาจจะต้อง ไม่มีโบนัสในปีนี้ หรือว่าลดเงินเดือนพนักงาน หรืออาจจะจนถึงการที่ต้องบอกพนักงานในการเลิกว่าจ้าง ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจแล้วก็คิดว่าก็คงหลีกหนีไม่ได้นะคะ บางองค์กรก็อาจจะต้องเจอสถานการณ์นี้ เอ่อ ในฐานะ เจ้าของกิจการ ในฐานะหัวหน้างานก็คงจะเป็นเรื่อง ที่เครียดหนัก แล้วก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจพอสมควร ในฐานะของคนทำงาน ถ้าต้องเจอสภาพหรือสถานการณ์แบบนี้ ก็คงอดไม่ได้ที่จะทุกข์ใจแล้วก็เครียดมากๆเหมือนกันที่จะต้องเจอกับเหตุการณ์ในครั้งนี้อะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะชวนดูก็คือว่า หัวหน้างานในฐานะที่เราจะต้องตัดสินใจหรือว่าสื่อสารออกไปอะค่ะ การสื่อสารอย่าง อย่างเข้าใจ การสื่อสารอย่างสื่อสารแบบตรงไปตรงมาถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ ที่ไม่ตัดสินหรือว่าไม่ได้ทำให้คนที่ถูก ถูกฟังสารนี้ออกไปเนี่ยรู้สึกแย่มากกว่าเดิมเนาะคะ เราอาจจะสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าตอนนี้องค์กรเกิดอะไรขึ้นและมีความจำเป็นยังไงเกิดขึ้นบ้าง งั้นถ้าในสถานการณ์นี้เขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะ เอ่อ ใช้คำว่าองค์กรเองก็ไม่สามารถที่จะรับภาระที่ ที่ ที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ จำเป็นจะต้องปลดหรือว่าจำเป็นจะต้องลดบางอย่างลง อย่างเงี้ยค่ะ ก็สร้างความเข้าใจกับ กับพนักงานในองค์กรให้ได้มากขึ้น ให้เข้าใจมากขึ้นเนาะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการสื่อสารอย่าง อย่างผ่านการคิดอย่างรอบคอบ เพื่อลดความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพราะเมื่อสารที่สื่อออกไปแล้ว หรือว่าสิ่งที่บอก หรือสิ่งที่ต้องการจะพูดเนี่ยค่ะ มันถูกออกไปจากปากเราแล้ว หรือว่ามันออกเป็นเอกสารไปแล้วเนี่ย มันคือสิ่งที่ ที่เราไม่สามารถแก้ไขได้อะ คือโอเคแหละ มันเอากลับมาอธิบายใหม่ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องไปกระทบความรู้สึกของคนที่ต้องรับสารนี้ ฉะนั้นพยายามกลั่นกรองสิ่งที่สื่อสาร แล้วก็สื่อสารด้วยความเข้าอกเข้าใจคนที่ต้องเผชิญเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในฐานะของคนทำงานที่บางครั้ง ไม่ได้อยากเจอสถานการณ์เหล่านี้เลยเนาะ แบบมัน มันคือช่วงแบบอาจจะเป็นช่วงวิกฤตของเราเลยทีเดียวที่เราต้องเจอสถานการณ์เหล่านี้ แต่ขอให้เข้าใจสิ่งที่ตัวเองเจอ แล้วก็ใช้คำว่าลดหรือว่าไม่ต้องตีตราว่ามันคือความผิดของเรา เพราะมันคือการที่สถานการณ์ทุกอย่างมัน มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้น งั้นเราเสียใจ เรารู้สึกแย่ เราทุกข์ใจ เราเครียด ใช่ เรารู้สึกอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ค่อยๆหาลู่ทาง หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ต่อไปเนาะคะ เอ่อ อยากชวนให้ อยากชวนให้องค์กรทุกองค์กร หรือว่าหัวหน้างานเองที่อาจจะต้องอยู่ในภาวะเหล่านี้ ได้สื่อสารสิ่งที่ สิ่งที่เป็นความเข้าอกเข้าใจมากกว่าบทสรุปอะไรบางอย่างไปเนาะคะ เพื่อเป็นการดูแลพนักงานเขาที่จะต้องรับฟังสิ่งเหล่านี้ไปด้วย แล้วก็เพื่อที่จะทำให้คนที่รับฟังอะค่ะ ไม่ต้องโทษตัวเอง หรือว่าไม่ต้องรู้สึกแย่รู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อันต่อมาที่อยากจะชวนทุกคนดูก็คือว่า เมื่อ เมื่อมันมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ในฐานะองค์กรที่ ที่เป็นเจ้าของบริษัทเนาะ ที่เป็น ที่เป็นพื้นที่การทำงานเนาะ มีอะไรบ้างที่จะสามารถช่วยเหลือพนักงานได้ หรือในขณะ ในขณะเดียวกันในฐานะของคนที่ทำงานเองอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่สบายใจแล้วอะ เราเครียด เรากังวล หรือแม้กระทั่งการปรับตัวในที่ทำงานรูปแบบใหม่ มัน มันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้าอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเขินอายที่จะขอความช่วยเหลือ ที่จะหาความช่วยเหลือจาก จากคนใกล้ตัว หรือจากผู้เชี่ยวชาญอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างตอนนี้ถ้าเกิดเราจะคุยกับเพื่อนได้ เราคุยกับเพื่อนไปเลยว่า เฮ้ย ตอนนี้มันมีการปรับตัวแบบนี้เกิดขึ้น ฉันรู้สึกว่ามันก็ยากเหมือนกันเนาะ รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ อย่างเงี้ย ทำยังไงดี หรือว่าแบบเล่าให้เพื่อนฟังเนาะคะ ว่าแบบเรารู้สึกอย่างนี้ไม่สบายใจอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเกิดการแชร์กันเกิดขึ้น มันทำให้เราได้ระบายสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรารู้สึก แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว อาจจะเครียดส่งผลต่อการใช้ชีวิต เริ่มนอนไม่หลับ เริ่มตื่นไม่ไหว เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ การติดต่อแหล่งที่จะสามารถช่วยเหลือได้ในเชิงวิชาชีพ ก็สามารถที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ลองทำได้ ตอนนี้มีหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งจิตแพทย์ ทั้งนักจิตวิทยานะคะ สามารถเลือกได้ตามความต้องการหรือว่าความพร้อมของเราเลย อย่างที่เคยบอกตั้งแต่ช่วงแรกๆของการทำพอดแคสต์เลยค่ะว่า ไม่ ไม่ได้บอกว่าอะไรดีที่สุดหรือเหมาะสมที่สุดสำหรับเรา แต่ว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่โอเคแล้ว แล้วเรารู้สึกว่ามันกระทบกับชีวิตแล้ว เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันแย่สุดๆถึงจะมาหา แต่เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปหานักจิตหรือว่าจิตแพทย์ได้ตามที่เราสะดวกหรือเรารู้สึกสบายใจที่จะไปนะคะ อยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ ของทุกคนที่จะเข้ามาแล้วก็สื่อสารความรู้สึกเหล่านี้เพื่อที่จะได้จัดการหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ อันสุดท้ายที่ฝากไว้ละกันค่ะว่าในเมื่อมีการดำเนินการในเมื่อมีการสร้างความเข้าใจอย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ไม่อยากให้หายไปเลยก็คือการคอยติดตามอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าทำครั้งหนึ่งจบแล้วทุกอย่างจบเนาะ แต่ว่าอยากให้ค่อยๆติดตามหรือว่าอัปเดตผลที่เกิดขึ้นก็คือการ follow up แหละค่ะว่าเอ๊ะ ปรับตัวมาแล้ว สาม เดือนเนาะ สอง เดือน สาม เดือนเป็นยังไงบ้าง พนักงานเป็นยังไงบ้าง ตัวเราเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ มองได้หลายมุมได้หลายปัจจัยเลยในฐานะหัวหน้างานมองลงไปว่าเอ๊ะ ลูกน้องเราเป็นยังไงบ้างนะ คนที่ทำงานร่วมกันก็เอ๊ะ เพื่อนเราเป็นยังไงบ้างนะ หรือในฐานะตัวเราเองก็หมั่นสังเกตตัวเองด้วยค่ะว่า เอ๊ะ ผ่านมาแล้วระยะเวลานึงเราจะเป็นยังไงบ้างนะ อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการเหมือนค่อยๆกลับมาทบทวนแล้วก็สะท้อนความรู้สึกของตัวเราได้ชัดเจนมากขึ้น เราก็จะได้เข้าใจ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ที่เรามักจะได้ยินกันว่าเหมือนเป็นการรู้ทันตัวเราเอง ก็คือทันทั้งอารมณ์ความรู้สึก ทันทั้งสถานการณ์ที่เราเจอ ทันทั้งวิธีหรือรูปแบบที่เราจะใช้จัดการสถานการณ์นะคะ เพื่อที่เราจะค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราเผชิญต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเชื่อว่าสถานการณ์มันไม่ได้หยุดนิ่งอะค่ะ สถานการณ์ทุกอย่างหรือว่าเหตุการณ์ทุกอย่างแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันอาจจะมีดีขึ้นแย่ลงแย่เกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจสิ่งที่เรารับมือแล้วมีการติดตามอยู่เรื่อยๆ มันก็จะช่วยให้เราสามารถปรับตัวแล้วก็อยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณจังหวะนั้นได้ดีขึ้นนะคะ ฝากไว้สำหรับผู้ฟังพอดแคสต์ทุกคนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ติดตามกันได้ใหม่ในพอดแคสต์ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ